โครงการศูนย์กระจายสินค้าของลำพูน โดยบริษัท ซีพีเอฟซี ทริบิวชั่น จำกัด ก่อสร้างเพื่อรองรับการกระจายสินค้าในเขตภาคเหนือ ซีพี อาหารแช่แข็ง แม็คโคร ส่งของกระจายสินค้าไปยังตลาดโลตัสลำพูน การก่อสร้างใช้พื้นที่ทั้งหมด 90 ไร่ พื้นที่ 30,000 ตารางเมตร หน้าตัด 5,000 ตารางเมตร เริ่มก่อสร้างในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2566 ตอกเสาเข็มปลายเดือนกรกฎาคม มีเสาเข็ม 5,000 ต้น ความยาวต้นละ 45 เมตร พื้นใช้ระบบหล่อในที่ เทพื้น 26,000 ตารางเมตร ใช้เวลาเทคอนกรีต 45 วัน พื้นมีการใช้เหล็กเส้นไฟเบอร์ผสมคอนกรีต โดยจะใช้ 30 กิโลกรัมต่อ 1 ลูกบาศก์เมตร เสาที่ใช้เป็นระบบพรีแคสต์ หล่อภายนอกแล้วนำมาประกอบภายในโครงการ เสาเข็มที่ใช้มีความยาว 45 เมตร บริเวณด้านบนส่วนหลังคาเสริมด้วยโครงสร้างถัก ทำให้สามารถรับน้ำหนักได้มาก และมีช่วงวางพาดได้กว้าง มีการติดตั้งท่อสปริงเกอร์เพื่อป้องกันและระงับเหตุในยามที่เกิดเพลิงไหม้ สแปนเสา วางเสาเป็นแพทเทิร์น ทำให้มวลของอาคารลดลง ทำให้เพิ่มความโฟลว์ของพื้นที่ได้มากขึ้น ทำให้พื้นที่ดูโล่ง กว้าง ที่นี่มีห้องเย็นขนาดใหญ่ไว้เก็บอาหาร มีอุณหภูมิ -20 ถึง -25 องศา ผนังห้องเย็นเป็นไอโซวอล FRP ไลนิ่ง เคลือบผิวด้วยไฟเบอร์กลาส ป้องกันไฟไหม้ เป็นชนวนติดไฟแต่ไม่นำไฟ ที่นี่มีห้องเก็บความเย็นของแต่ละบริษัทแยกไว้ ซึ่งอุณหภูมิจะแตกต่างจากห้องใหญ่ ไว้เก็บของคนละชนิดกัน บริเวณข้างนอกเป็นโหลดดิ้งโซน งานระดับเซ็ตซีโร่ มีช่องโหลดของรถบรรทุก เป็นพื้นที่ที่รับสินค้าและกระจายสินค้า สามารถปรับระดับความสูงของรถในการขนย้ายและกระจายสินค้าได้ และนี่คือไดอะแกรมโครงการศูนย์กระจายสินค้า CP จังหวัดลำพูนที่เราได้ไปดูงานมา แบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักๆ 1. Operating Model แบ่งเป็น Construction Zoning Design Construction พื้นเทคอนกรีตผสมเหล็กไฟเบอร์ เสาระบบ Precast หลังคาโครงสร้างทรัส คาน Precast คอนกรีตเสริมเหล็ก วางเสาเข็มและรากฐาน Zoning แบ่งเป็นโซนสำนักงาน โซนห้องเย็น โซนขนส่งสินค้า โซนเก็บสินค้าทั่วไป ดีไซน์ สถาปนิกให้ความสำคัญเรื่องความสวยงามและการใช้งาน วิศวะคิดเรื่องความแข็งแรงเป็นหลัก อาคารสองชั้นสูงประมาณ 18 เมตร โครงสร้างหลังคา เหล็กทรัส พื้นที่ 300,000 ตารางเมตร โครงสร้างอาคารเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก 2. Structure System แบ่งเป็น 2 ระบบคือ Cast in Place และ Precast Cast in Place ระบบหล่อในพื้นที่ พื้นผสมไฟเบอร์ Precast ระบบยกประกอบ ได้แก่ เสา คอนกรีตเสริมเหล็ก ผนัง FRP หลังคา 3. Type of Structure Reinforced Concrete คือโครงสร้างสำหรับรับน้ำหนักส่วนหลักของอาคารในส่วนต่างๆของอาคาร 4. Application to Design ออกแบบโครงสร้างที่ใช้ตามความเป็นจริงได้ตามความต้องการและอย่างเหมาะสม เลือกใช้วัสดุได้ตามจุดประสงค์ของฟังก์ชันการใช้งาน ปรับการใช้งานโครงสร้างกับวัสดุที่เหมาะสม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความปลอดภัยต่ออาคารและต่อผู้ใช้งาน การประยุกต์ที่จะนำไปใช้จากสิ่งที่ได้จากการมาดูงาน สามารถออกแบบโครงสร้างที่ใช้ในความเป็นจริงได้ตามความต้องการอย่างเหมาะสม สามารถเลือกใช้วัสดุได้ตามจุดประสงค์ ตามฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปรับการใช้งานโครงสร้างกับวัสดุที่เหมาะสม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความปลอดภัยต่ออาคารและผู้ใช้งาน จัดทำโดย นรภัทร ชัยมงคล 651710040 ปาริดา เทพธรรม 651710043 สุรเดช กุลิกุล 651710082